ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคปรีชารัชชอาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับและท่านยังเป็นนายกสมาคมภูมิภาคศึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยครับสวัสดีครับอาจารย์ดุลยภาคครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับมันก็ยืดเยื้อกันมาพอสมควรนะปฏิบัติการอะไรต่างๆหลายอย่างเราก็ทำโดยยึดหลักของความเป็นสากลยึดหลักของความเป็นสุภาพบุรุษทางการทูตเนี่ยเราเห็นมาตลอดแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามันก็มีสิ่งที่เราเห็นมากขึ้นในการที่จะให้กัมพูชาเนี่ยปฏิบัติตามข้อตกลงสักทีแล้วเขาก็ยังไม่ปฏิบัติเลยในหลายๆเรื่องเหมือนกันที่เราได้เห็นอาจารย์โดยเฉพาะตอนนี้ในพื้นที่ที่เขาอ้างและเขายังอยู่กันอยู่ทั้งที่เป็นพื้นที่ของเราอย่างหนองหญ้าแก้วแล้วก็ในส่วนของในพื้นที่หนองจานเนี่ยอาจารย์มองไงฮะตอนนี้สถานการณ์ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ผมคิดว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเราก็พยายามเต็มที่นะครับในการขับไล่คนเหล่านี้ออกจากดินแดนไทยอธิปไตยของไทย คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเปิดเสียงผีเสียง F16 อะไรเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ไม่ได้รุนแรงมากนะครับเท่าที่มีการอาจจะมีการโจมตีคุณกันจอมพลังอะไรอย่างนี้บ้างนะครับแต่ว่าถ้าเราเทียบกับว่าคนเขมรเนี่ยมาอยู่บนแผ่นดินไทยลุกล้ำแผ่นดินบุกรุกเข้ามาเนี่ยเกิน40ปี
ครับ อืม
นะครับ
อ่า
ผมว่ามันเลวร้ายมากกว่าที่เราเปิดเทปเสียงผีอะไรนั้นมากกว่าไม่รู้เท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเราเองก็ทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับในการใช้วิธี จากเบาไปหาหนักใช้วิธีที่ทนุถนอมนะครับชีวิตของคนที่บุกรุกมาเท่าที่จะทำได้นะซึ่งปกติมันไม่มีใครเขาทำกันเท่าไหร่ก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอาญาอย่างจริงจังนะครับก็เลยคิดว่าเราก็อดทนอดกลั้นเต็มที่แล้วแต่ทีนี้ว่าเราก็มียุทธการของเราด้วย
ครับ อืม
เช่นการส่งเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยเข้าไปเคลียร์ทุ่นระเบิดแล้วตอนนี้ก็เคลียร์ได้คืบหน้าประมาณหนึ่งทหารเองก็ตรวจตาอย่างเต็มที่ก็น่าเชื่อว่าชาวบ้านที่เป็นราษฎรไทยก็จะมีบางส่วนที่ได้เข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ที่เป็นแผ่นดินไทยจริงๆได้มากขึ้นนะครับแต่ว่าการขับไล่ชุมชนเขมรหรือว่าการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างแบบเยอะแยะมากมายมหาศาลนะครับก็คิดว่าคงจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งแต่ว่าก็มีความคืบหน้าตามลำดับ
ครับ อืม ครับอาจารย์อย่างที่บอกว่าเราพยายามที่จะให้กัมพูชาเนี่ยทำตามข้อตกลงตอนนี้ RBC เดิมที่จะคุยกัน 15-17 เนี่ยก็เลื่อนออกไปก่อนเพราะว่า4ข้อที่รัฐบาลได้ย้ำอยู่เสมอว่าถ้ายังไม่ทำ ยังไม่ปฏิบัติตามอันนี้เราจะมีการคุยกันต่อไม่มีการคุยกันเพิ่มเติมอาจารย์มองว่าหนทางต่อไปจะยังไงครับเพราะว่าแน่นอนว่าเราจะรอเขาปฏิบัติตามทั้งถอนอาวุธหนักทั้งเรื่องของปรับกำลังพลทั้งเรื่องของเก็บกู้ทุ่นระเบิดหรือแม้แต่ปราบปรามสแกมเมอร์อันนี้มันเราพูดมาตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อหลายเดือนที่แล้วมาเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่สภาพแบบเดิมเลยอาจารย์ดุลยภาค
คือกัมพูชาเขาก็พยายามจะยื้อให้ได้มากที่สุดนะพูดอย่างทำอย่างนะครับ
ครับ อ่า
ก็เป็นความย้อนแย้งเป็นกลเกมทางการทูตของเขาเราก็ต้องทันเขาอ่ะ
ฮะ
แต่ว่ามันนับจากนี้ไปมันมีเหตุการณ์สองส่วนที่น่าจับตามอง
ครับ
หนึ่งก็คือการประชุมอาเซียน summit ที่มาเลเซีย โดนัลด์ทรัมป์จะมาไหม
ทรัมป์จะมา
ใช่ไหมครับและถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ย
ครับ อืม
มันคงมีกระบวนการ ทางการทูตของสหรัฐอเมริกาที่ คงอยากจะเห็นผลงานชิ้นโบแดงนะครับคือใน
อืม
การที่ไทยกับกัมพูชามาลงนามในข้อตกลงที่มันเกี่ยวกับสันติภาพ แล้วทรัมป์ก็จะมีบทบาทมากขึ้นในอินโดแปซิฟิกในพื้นที่เนี้ยคือทั้งที่ทรัมป์อาจจะชวดรางวัลโนเบลสันติภาพนะครับแต่ว่าถ้า
ครับ เผื่อปีหน้าไงอาจารย์เผื่อปีหน้า
ใช่ใช่เผื่อไว้โอกาสหน้าอะไรทำนองนี้เขาก็อาจจะ
อ่า อ่า
ยังมี passion ตรงนี้อยู่ <laughs> ก็อย่างนั้นไอ้นั่นเหตุการณ์นี้ก็น่าจับตามองช่วงปลายเดือนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับกับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเรื่องของเกาหลีใต้นี่แหละที่โจมตีกัมพูชาเยอะเลยในช่วงนี้ผมว่าเป็นโอกาสทองเลยสำหรับประเทศไทยเนื่องจาก
อืม ครับ โอ้
ใน4ข้อที่ไทยว่ามาเนี่ยมันมีเรื่องให้กัมพูชาปราบสแกมเมอร์ด้วย นะครับแต่ว่ากัมพูชาไม่ได้ทำอ่ะแล้วเกาหลีใต้มาโจมตีกัมพูชาในประเด็นเนี้ยแสดงว่ามันมีความต้องการที่สอดคล้องกันระหว่างไทยกับเกาหลีใต้จึงเหมาะนักที่ไทยจะประกาศว่าไทยเป็นศูนย์กลางปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติในอาเซียน
อืม
ในพื้นที่แถบนี้แล้วพร้อมจะร่วมมือแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเกาหลีใต้หรือจะซีลชายแดนหรือจัดการกับพวกที่เป็นแก๊งมาเฟียต่างๆตามแนวชายแดนเท่าที่ไทยพอจะทำได้เนี่ยแล้วผมว่าอย่างนี้นะเราก็จะได้แนวร่วมจากเกาหลีใต้เนี่ยในการส่งเสียงให้ดังขึ้นในการกดดันกัมพูชา
ครับไอ้ตรงนี้ผมว่ามีส่วนมากๆเลยนะอาจารย์เพราะเกาหลีใต้เนี่ยเขาไม่ยอมจริงๆนะในเรื่องของการที่พลเมืองเขาหายไปแล้วก็พลเมืองเขาเนี่ยเสียชีวิตบางคน
ใช่
พิการอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์จากในส่วนของการถูกหลอกไป เรื่องของแก๊งมิจฉาชีพที่กัมพูชาที่เขาออกมาเปิดเผยในตัวเลขเนี่ยตอนนี้ก็บอกผู้นำเกาหลีใต้สั่งระดม ให้มีการช่วยเหลือพลเรือนที่ถูกหลอกลักพาตัวไปในกัมพูชาแล้วอย่างเขาบอกว่าตอนนี้อยู่ๆกัมพูชาก็ออกมาบอกว่าเจอแล้ว80พลเมืองเกาหลีใต้หลังจากที่มีการโดนขู่ก่อนอันนี้ไม่มีอะไรทำนองนั้นเนี่ยอาจารย์มันสะท้อนอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันที่ตอนนี้บทบาทของโลกเนี่ยเริ่มที่จะมาล้อมกัมพูชามากขึ้นไหมฮะอาจารย์ถ้าเป็นแบบนี้ครับ
ครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเพราะว่า ผมว่ากัมพูชาเป็นรัฐอันธพาลเป็นรัฐอาชญากรรมในคราบความเป็นรัฐที่น่าสงสาร
ครับ
เกาหลีใต้เองเนี่ยหรือแม้กระทั่งไทยเองเนี่ยก็จะต้องเดินเกมกระชากหน้ากากหรือลอกคราบความเป็นรัฐที่น่าสงสารของกัมพูชาให้เห็นเนื้อในจริงๆว่ากัมพูชาเป็นรัฐอาชญากรรมแล้วก็เป็นรัฐอันธพาลเนี่ยก็คือว่า
อืม
มีกลุ่มคนที่อยู่ในประเทศเขาสัมพันธ์กับระบบการเมืองรายได้ระบบการเมืองของเขาเนี่ย มาอุ้มหายมาจับกุมประชากรเกาหลีใต้ผู้บริสุทธิ์แล้วก็มีการทารุณกรรมที่โหดเหี้ยมมากๆใช่ไหมครับแล้วขณะเดียวกันกัมพูชาเองก็ สะสมอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงอย่างเช่นจรวด
อืม
ยิงออกมาเป็นห่าฝนเลยแล้วก็สังหารพลเรือนคนไทยอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น คือถ้าผมมองในมุมเกาหลีใต้นะก็กัมพูชาก็น่าจะเป็นหน่ออ่อนๆเหนือในเอเชียอาคเนย์นะครับก็คือว่ามีความเป็นปฏิปักษ์กับเกาหลีใต้มากขึ้นนะมีสายลงสายลับมาทรมานประชาชนประเทศเขาอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็บั่นทอนสันติภาพในภูมิภาคด้วยด้วยการสะสมที่ร้ายแรง
อืม
นะครับ ถึงแม้ว่ากัมพูชาจะไม่เหมือนเกาหลีเหนือสักทีเดียวอะแต่ว่ามันมี element บางอย่างที่บ่งไปอย่างนั้น แล้วเกาหลีใต้ก็นะครับ
ครับ
take action มากขึ้นทีเนี้ยก็กลับมาที่ประเทศไทยแล้วว่าโอ้โห
อืม
ขนาดเกาหลีใต้เขา เจอพลเมืองเขาแบบเนี้ย take action เต็มที่เลยแต่ประเทศไทยขณะที่ทำสงครามกับกัมพูชาอยู่ นะครับเราจะต้องเอาจริงเอาจังมากขึ้นไหมในการปราบไอ้พวกเทาๆนะครับปราบสแกมเมอร์เนี่ยนะครับซีลชายแดนแบบปิดชายแดนแบบจริงๆจังๆนะครับผมคิดว่าเนี่ยมันถึงเวลาสำคัญที่เราจะต้องยกระดับของเราในการต่อสู้กับกัมพูชาด้านนี้โดยมีพันธมิตรแนวร่วมเช่นเกาหลีใต้หรืออาจจะมีประเทศอื่นเช่นสหรัฐหรืออังกฤษนะครับประเด็นการต่อสู้ในเรื่อง call center อาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยเราเริ่มจะได้เปรียบแล้วนะครับ
แต่อย่างในบ้านเราตอนนี้วันนี้ก็มีการตั้งนะ อาจารย์ดุลยภาคฮะวันนี้นายกรัฐมนตรีเขาตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า จะไปถึงเรื่องของเพื่อนบ้านในแก๊ง call center โดยเฉพาะบริเวณริมชายแดนกันหรือเปล่าอาจารย์แต่ก็มีกรรมการถึง23คนทีเดียวนะครับที่มีการตั้งมาเนี่ยอันนี้เหมือนที่จะเอาจริงในบ้านเราไหมฮะหรือว่าต้องมีการประสานทางด้านของต่างประเทศด้วยเพราะตอนนี้มันเหมือนกับไม่ใช่อยู่เฉพาะในบ้านเราแล้วนะอาจารย์เรื่องของแก๊ง call center สแกมเมอร์แล้วก็มิจฉาชีพที่เป็นทางอาชญากรรมออนไลน์ทางเทคโนโลยีเนี่ยอาจารย์ฮะ
ผมว่าก็เป็นย่างก้าวที่สำคัญนะครับการมีคณะกรรมการที่ดูเรื่องนี้โดยตรงนะครับก็ถือว่า
ครับ
เป็นใบเบิกทางในการแก้ปัญหาได้ดีอ่ะแต่ว่า
อืม
ผมมองอย่างนี้นะครับผมมองว่า ขออภัยที่อาจจะต้องพูดตรงไปตรงมาผมคิดว่า
ยังไงฮะ
การจัดการกับพวกนี้มันเกี่ยวกับโครงข่ายอุปถัมภ์ข้ามชาติ ทุนนิยมชายแดนด้วยนะครับ
อืม ครับ
ก็นั่นก็คือว่าไอ้แก๊ง call center เนี่ยมันโยงกับโครงข่ายอุปถัมภ์ข้ามแดนนะก็คือโยงกับ อาจจะไทยเทาด้วยกลุ่มคนอื่นๆที่เป็นเทาๆตามตะเข็บชายแดนหลากชาติหลายภาษานะครับมันมีผลประโยชน์ที่ทับกันอย่างทับซ้อนนะถ้าประเทศไทยเรา
อืม
ไม่เอาจริงเอาจังตรงนี้มันก็จัดการได้ยากต่อให้มีคณะกรรมการมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากถ้าเราไม่ได้แก้เรื่อง culture เรื่องวัฒนธรรมความมั่นคงชายแดนของเรา เช่นว่าบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
ครับ
ต้องมีธรรมาภิบาลโปร่งใสตรวจสอบได้พบใครทุจริตหรือพัวพันกับเครือข่ายยาเสพติดเครือข่ายผิดกฎหมายเครือข่ายหลอกค้ามนุษย์เนี่ยแล้วคุณไม่ลงโทษ
อืม
นะครับมันก็แก้ได้ยากนะครับซึ่งผมว่าที่ผ่านมาไทยอาจจะมีปัญหาเรื่อง การบังคับใช้กฎหมายพร้อมกับธรรมาภิบาลนะครับในระดับสูงผมว่าเราสู้เกาหลีใต้ไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะเกาหลีใต้พอเขาเจอปัญหาปั๊บเนี่ยโอเคแหละรัฐบาลเขาเพิ่งมาดำรงตำแหน่งไม่กี่เดือนอาจจะเร่งสร้างผลงานให้คนเกาหลีใต้สบายใจด้วยแต่ว่าเนื้อแท้มันคือเขาคำนึงถึงธรรมาภิบาลคำนึงถึงการบังคับใช้กฎหมายลงโทษผู้กระทำผิดแบบจริงจังแม้ว่า
อืม อืม
สิ่งเหล่านั้นจะอยู่คนละภูมิภาคของเอเชียอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่เอเชียตะวันออกแต่กัมพูชาอยู่
ครับ
Southeast Asia แต่เขาก็พร้อมที่จะส่งกำลังเข้ามาหรือว่าพร้อมตัดความช่วยเหลือพร้อมประณามนะครับแล้วก็พร้อมจะลงโทษคนอื่นๆนะครับในบังคับของกฎหมายเกาหลีใต้ที่พัวพันกับการทำร้ายผู้บริสุทธิ์แบบเนี้ยเฮ้ย ของทางประเทศไทยอ่ะ เรามีความเข้มข้นในการจัดการกับปัญหาเนี่ยในระดับ good governance แบบสูงมากๆนะ ผมว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาอาจจะยังไม่เท่าแบบเกาหลีใต้หรือสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยนี่คือความแตกต่างนะครับ
อืม ครับเอาอย่างนั้นมันเราต้องอยู่ใน ลักษณะหรือว่าสภาพแบบนี้อีกนานแค่ไหนไหมอาจารย์ในลักษณะที่ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าตกลงจะอย่างไรแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างสูงเพราะถ้าเกิดเราทำอะไรลงไปก่อนเนี่ยเราจะเหมือนไปโดนรังแกแล้วเขาก็จ้องที่จะใช้ในส่วนของสิ่งที่เกิดเราได้มีการบุกรุกเขาก่อนหรือว่ารุกเขาก่อนทางทหารอย่างเงี้ยเราโดนแน่ๆในเรื่องของเวทีโลกแต่ถ้าเกิดว่าจะต้องอยู่แบบคาราคาซังแบบนี้ต่อไปอ่ะอาจารย์มันจะอยู่สภาพแบบนี้อีกนานแค่ไหนไหมในมุมมองอาจารย์
ผมคิดว่าเราอ่ะก็ต้องยกระดับว่าเป็นศูนย์กลางปราบอาชญากรรมข้ามชาติในอาเซียน
ครับ
มีอะไรที่เข้าไปจับกุมดำเนินคดีได้เนี่ยในฝั่งนู้นเนี่ยถ้ามันจำเป็นจริงๆนะครับก็อาจจะต้องเช็คอุณหภูมิจากเกาหลีใต้ด้วย ว่า ถ้าเขานิ่งเฉยแค่คว่ำบาตรไม่ได้ส่งกองกำลังเข้ามาปฏิบัติการพิเศษอย่างเงี้ย เราเองก็จู่ๆจะบุกเข้าไปเลยใช่ไหมครับไปเคลียร์ปัญหาที่ปอยเปตจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็คงจะดูกระไรอยู่ดูเร่งรีบไปแต่ถ้าเผื่อว่าเกาหลีใต้สมมติว่าเขาส่ง หน่วยทหารตำรวจเข้ามาปฏิบัติการพิเศษจริงๆและประเทศไทยทั้งที่มีคอนฟ lict กับกัมพูชายิงจรวดฆ่าคนไทยแล้วเรายังนิ่งเฉยผมก็ว่ามันแปลก
อืม
นะครับดังนั้นมันก็ต้องดูเกาหลีใต้ด้วยนะวันนี้หรือถ้าเกาหลีใต้เขาส่งปฏิบัติการมาเคลียร์ก่อนเลยนะครับแล้วเราเองอ่ะซึ่งกำลังทำสงครามกับกัมพูชาแล้วเราไม่ปฏิบัติการทางทหารหรือว่าไม่ส่งคนเข้าไปจัดการกับไอ้พวกศูนย์สแกมเมอร์ต่างๆในพื้นที่นั้นเนี่ยผมว่าเราก็จะช้าไป เราก็จะเสียโอกาสแล้วประชาชนก็จะมองว่า ทางไทยไม่เด็ดขาดเมื่อเทียบกับเกาหลีใต้อย่าประมาทกับกระแสนี้นะครับผมคิดว่ามันเกิดขึ้นได้เราก็ต้องเช็คให้ดีเตรียมความพร้อมให้ดีหลายๆมิตินะครับ
อือฮึ ครับอาจารย์อีกประเด็นหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือ MOU 43 NOU 44 ตกลงเนี่ยเห็นถ้าเกิดว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าอาจจะต้องใช้บัตร6ใบด้วยกันเลือกตั้งจริงๆเนี่ยคือ แบบเขตแบบปาร์ตี้ลิสต์นะครับอาจจะมีพ่วงรัฐธรรมนูญมาอีก2ใบอาจจะเป็น MOU 4344 อีกเลิกดีหรือเลิกไม่ดีเพราะว่าในส่วนของความคิดเห็นก็ยังแบ่งออกเป็นหลายฝ่ายเหมือนกันอาจารย์เรื่องของ MOU ถ้าเราจะยกเลิกหรือไม่ควรที่จะยกเลิกอาจารย์ดุลยภาคในมุมมองอาจารย์
ผมแค่ว่าแค่ทางเลือกเสนอมาสองทางให้ประชาชนกาเนี่ยผมก็ว่า มันก็ไม่ค่อย ครบถ้วนรอบคอบเท่าไหร่นะครับคือการที่ให้ประชาชนออกมากาว่าจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิก
ครับ
ผมว่าช้อยมันจะต้องละเอียดกว่านี้เช่น
อืม
ยกเลิกทั้งสองฉบับ ไม่ยกเลิกทั้งสองฉบับ คงเอาไว้ทั้งสองฉบับแต่ปรับปรุง ในบางข้อที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อไทยมากขึ้น
อืม
หรือยกเลิกฉบับหนึ่งไม่ยกเลิกฉบับหนึ่งนะครับผมคิดว่าช้อยที่ออกแบบมาว่าเลิกหรือไม่เลิกเนี่ยมันไม่ละเอียดพอนะครับเพราะว่ามันเป็น
ครับ
MOU มันมี2ฉบับแล้วมันก็มีสูตรในการ บริหารจัดการแก้ปัญหาเนี่ยมากกว่า2ข้อใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องให้ประชาชนได้ศึกษาทางเลือกอื่นด้วยเช่นถ้าเราคิดว่ามันเป็นกรอบเจรจาทวิภาคีเพียงหนึ่งเดียวที่เป็นหลักยึดให้เราดึงกัมพูชาเข้ามาเจรจากับเราได้แม้ว่ากัมพูชาจะออกทะเลไปเอาเรื่องเข้าศาลโลกอะไรแต่ว่าถ้าจะเจรจากับไทยเนี่ยมันมีกรอบโครงตรงนี้เป็นหลักยึดหลักเดียวนั่นก็เท่ากับว่าเฮ้ยถ้าเราเสนออีกทางหนึ่งก็คือก็ยังไม่ถึงกับยกเลิก
อืม
MOU แต่ข้อไหนที่เราไม่สบายใจ
ครับ
นะครับเราก็ต้องเสนอแนวทางนำไปสู่การปรับปรุงบางข้อเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าไม่ว่าจะเป็นทางไหนยังไงเนี่ย มันตัดการวิเคราะห์กัมพูชาออกไปไม่ได้ว่าเขาจะมีท่าทีอย่างไรถ้าเรามี
อ่า
option 1 2 3 4แล้วเราก็ต้องมาดูด้วยว่าถึงผลกระทบว่ากัมพูชาจะใช้วิธีการไหนแล้วถ้ายกเลิกไปเลยนะครับแล้วเรามียุทธศาสตร์ทดแทนได้ว่าถ้ายกเลิกไปเลยแล้ว จะมีทางแก้ไม่ให้กัมพูชาไปศาลโลกนะครับหรือมีทางหยุดยั้งพฤติกรรมกัมพูชาก็ยกไปได้นะครับมันแต่ว่ามันก็ต้องที่ผ่านเพราะระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนนับจากเนี้ยแล้วให้ประชาชน ออกมากาเลยว่าจะเอาช้อยไหนผมคิดว่า
อืม
มันอาจจะต้องทอดเวลาออกไปหรืออาจจะต้องมีกระบวนการอื่นเข้ามานำร่องก่อนในความเห็นของผมผมคิดว่าแทนที่จะมีประชามติไปเลยเนี่ยเราทำประชาพิจารณ์ก่อนไหม
ครับ
นะครับทำประชาพิจารณ์ก็คือว่าไปขอความเห็นจากประชาชนหลายกลุ่มหลายภาคส่วน
อืม
นะครับสุ่มๆกันเข้ามาตามระเบียบวิธีวิทยาแล้วก็นำความเห็นประชาชนมาให้รัฐบาลหรือสภาได้พิจารณา ถ้ามันชัดแล้วยังไงก็ไม่ต้องมีประชามตินะครับแต่ว่าถ้ามัน
ครับ
ยังไม่ชัดประชาพิจารณ์จะเป็นตัวต่อยอดไปสู่ประชามติ ได้นะครับ
อืม
ประชามติเนี่ยถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันหมายถึงว่าประชาชนจะต้องออกมากาเลยว่าตกลงจะเอาช้อยไหนซึ่ง พอมันปิดคูหาเสร็จรับผลเสร็จเนี่ย มันจะต้องรับผลทั้งประเทศนะครับว่า
ครับ
มันจะมีกระทบแบบแผน A B C D เนี่ยเราจะต้องรับให้ได้เพราะฉะนั้นประชาชนจะต้องมีความรู้อย่างพอเพียงในการตัดสินใจจริงๆนะครับดังนั้นผมก็คิดว่าประชาพิจารณ์เนี่ยมันเกิดก่อนประชามติทำไปนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำโดยสังเขปนะครับ
ครับอย่างมีบางท่านเขาบอกนะอาจารย์เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรา ต้องทำประชามติ MOU 4344 ว่าจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกเนี่ย มันกระบวนการมันต้องมีการรณรงค์ให้ประชาชนได้รับทราบอย่างเป็นสาธารณะเขาบอกอาจจะเป็นอันตรายว่าอาจจะต้องมีการเปิดเผยยุทธศาสตร์และข้อเรียกร้องที่เป็นผลประโยชน์ของประเทศไทยให้กัมพูชาได้รู้ อันนี้อีกมุมมองที่เขาบอกอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า เวลาเราออกสื่อไทยออกอะไรเป็นสาธารณะเนี่ยทางนู้นเขาก็มีหน่วยข่าวในการเก็บข้อมูลอยู่แล้วเขาก็จะรู้
ครับ
ท่าทีของเราใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นผมก็คิดว่าประชาพิจารณ์น่ะ ก็คือไปเก็บข้อมูลจากประชาชนหลากหลายภาคส่วนแล้วทำเป็น database ใช่ไหมครับให้
อืม
สภาหรือว่ารัฐบาลได้พิจารณาขณะที่สภาเนี่ยก็กลไกเขาก็เดินเขามีกรรมาธิการวิสามัญใช่ไหมครับพิจารณายกเลิก
ครับ
MOU 4344 ในฝั่งวุฒิสภาก็มีฝั่งสสก็มีอันนี้ก็เป็นอีกกลไกหนึ่งซึ่งกรรมาธิการก็กำลังรวบรวมข้อมูลและจะเขียน report ใช่ไหมครับเป็นข้อเท็จจริงเสนอทางเลือกอะไรต่างๆเพื่อให้รัฐบาลได้พิจารณาอีกทางหนึ่งถ้า รายงานกรรมาธิการเนี่ยนะครับมันมาแล้วก็มีผลประชาพิจารณ์จากประชาชนทั่วประเทศนะครับมาด้วย มันอาจจะพอเพียงไหมให้รัฐบาลตัดสินใจว่าตกลงจะเอาแนวทางไหนแต่ที่สำคัญคือ
อืม
มันช่วยปกปิด นะครับข้อมูลท่าทีของเราเป็นชั้นความลับได้มากกว่าการทำประชามติทั่วประเทศแน่นอน นะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผลประโยชน์ รู้หรือไหวตัวในข้อมูลเนี่ย
ครับ
ได้น้อยลงเมื่อไปเทียบกับการรณรงค์ประชามติทั่วประเทศนะครับ
ครับดังนั้นอาจารย์มองว่ายังไง มันสะท้อนนิด้าไหมนิด้าเขาเคยพูดถึงเรื่องของโพยกับการยกเลิก MOU 4344 เหมือนกันเขาบอกว่าคือประชาชนเนี่ยอย่างแรกคือต้องการอยากที่จะรู้รายละเอียดประชาชนบางทียังไม่เข้าใจหรอกแต่ถามว่าจะยกเลิกไหมให้ยกเลิกอันนี้มันก็สะท้อนอะไรได้บางอย่างเหมือนกันนะอาจารย์เพราะว่าประชาชนบางทีไม่รู้ว่ารายละเอียดไส้ในจริงๆแล้วมันพูดถึงเรื่องอะไร MOU 4344 แต่ถามว่าอยากยกเลิกไหมอยากยกเลิกมันเลยเป็นการย้อนแย้งกันอยู่ในผลของการทำโพลที่ออกมาอันนี้อาจารย์ว่ามันสะท้อนอะไรไหมครับตรงเนี้ย
ผมว่ามันสะท้อนกระแสนะครับก็คือกระแสสังคมกระแสการเมืองกระแส
ครับ
ที่คนไทยแอนตี้กัมพูชานะครับก็คิดว่า
อืม
มีแล้วก็จะไปมีแล้วไปผูกพันกับเขาทำไมนะครับก็ยกเลิกไปเลยดีกว่าแต่ว่าสาระจริงๆเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราบอกว่า มีแล้วเราไปผูกพันกับกัมพูชาซึ่งเป็นรัฐที่นิสัยไม่ดีในสายตาคนไทยแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยถ้ามันมีแล้วมันล็อกกัมพูชาไม่ให้ไปไหนไกลได้อะ
อืม
คือไม่ให้ สหประชาชาติหรือศาลโลกแบบ นะครับแต่ว่ามันล็อกให้ยังไงเขาก็ออกนอกทะเลไปไม่นานเขาจะถูกตบให้เข้ากรอบเนี้ยนะครับแล้วก็มาเจรจากับประเทศไทยเท่านั้น only อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาอย่างนี้ถ้าเผื่อแบบนี้มันก็ดีนี่ ที่คง MOU เอาไว้ใช่ไหมครับแล้วว่าเอ้ยถ้ามันดีแบบนี้ไอ้ข้อไหนที่ไม่สบายใจนะครับก็ปรับปรุงได้ไหมบางข้ออะไรทำนองเนี้ย
ครับ อืม
มันก็ยังมีความเสี่ยงกับประเทศน้อยกว่าไปยกเลิกเลยทั้งฉบับ และทั้งสองฉบับเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เชียร์ว่ามีอยู่มันดีกว่าไม่มีอยู่หรือว่ายกไม่ยกอันไหนเดียวกันแต่ว่า
อ่า
logic อะถ้าออกมาแบบที่ผมนำเสนอเนี่ยนั่นแสดงว่ามันก็ไม่สะเด็ดน้ำว่าตกลงเราจะไปทางไหนกันแน่เราจะต้องอาศัยความรอบคอบในการพิจารณาแน่ละประชามติเป็นองค์ประกอบหนึ่งของประชาธิปไตยนะครับว่ารับฟังเสียงของประชาชนแต่ในสถานการณ์สงครามที่มีความขัดแย้งกับกัมพูชาเนี่ย
อืม
ข้อมูลสาธารณะหลายอย่างผ่านกระบวนการนี้ ไปฝั่งนู้นมันก็จะเป็นอันตรายต่อผลประโยชน์ กระบวนการในหลายประเทศ public hearing คือประชาพิจารณ์นะครับก็คือ
ครับ โอ้อาจารย์ดุลยภาคฮะ เสียงดูจะมีปัญหา อ่ะไม่เป็นไรครับก็ขอบ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับครับผม
ครับเชิญครับอาจารย์ฮะสุดท้ายแล้วครับเชิญครับ
ครับก็อย่างที่ว่าแหละครับผมก็ว่าประชาพิจารณ์ก็เป็นอีก option หนึ่งนะครับที่น่ารับไว้พิจารณา
อืม
<laughs> นะครับคือ
ครับ
back to the basic เลยว่าเฮ้ย
อืม
กลับไปดูปัญหาพื้นฐานนี่ว่าตกลง MOU มันเป็น ข้อตกลงทั่วไปหรือมันเป็นสนธิสัญญา ใช่ไหมครับเฮ้ยถ้ามันเป็นสนธิสัญญาเนี่ยเรา เลิกฝ่ายเดียวโดยดูตามกรอบของอนุสัญญาเวียนนาได้ไหมหรือกัมพูชาเขาก็ แถลงออกมาแล้วนี่ว่าไทยยกเลิกฝ่ายเดียวไม่ได้มันต้องเป็นสองฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสนธิสัญญาอันนี้ข้อมูลจากพนมเปญเลยใช่ไหมครับอ้าวถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันยังไงมันจะต้องกลับไปสู่เบสิกพื้นฐานกันว่าตกลง
ครับ
MOU เป็นสนธิสัญญาหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีปัญหาหลายอย่างที่เห็นใจพี่น้องประชาชนหากจะต้องทำการบ้านอย่างหนักเลยแล้วมาลงประชามตินะครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยประชาพิจารณ์ก่อนนะครับแล้วจริงๆแล้วความเห็นของประชาชน
อืม
option มันจะต้องมากกว่าการที่ให้ประชาชนคิดว่าจะเลิกหรือไม่เลิกนะครับ
ครับ
ถ้าเบื่อไม่เลิกปรับปรุงได้ไหม หรือบางคนแบบเชียร์สุดๆเลยอยากจะอุ้ม MOU ไว้เนี่ยคงไว้แล้วไปกลยุทธ์ต่อยอดไปปรับเพิ่มเป็น
อืม
MOU 6869 มา add เพิ่มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลาย option แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะต่อให้เราทำกันภายในประเทศอ่ะทุกอย่างมันก็ ผูกพันสองประเทศนะครับก็คือมันก็เกี่ยวกับท่าทีกัมพูชาด้วยว่าจะยังไงอันนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ
ครับเราอย่างที่หลายท่านบอก เราย้ายประเทศหนีกันไม่ได้ถูกไหมอาจารย์แนวทางในการที่จะทำอย่างไรอยู่ร่วมกันให้กระทบกระทั่งแล้วมีปัญหากันน้อยสุดแต่ดูเหมือนว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะไม่ค่อยคิดอย่างเรากันสักเท่าไหร่ด้วยต้องรอดูสถานการณ์ต่างๆเพราะว่าคนที่เกี่ยวข้องในการที่จะ
ใช่
ดูแลตรงนี้ทั้งความมั่นคงทั้งในเรื่องของเกี่ยวกับทางสังคมเนี่ยมันต้อง balance กันให้ดีเหมือนกันขอบพระคุณมากครับอาจารย์ดุลยภาคครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ